แช่
ทีมนู้นเขาเอาหาได้ไงวะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องNAINOIZ นะครับ <laughs> ก็ตามต้นคลิปไปแล้วเพราะว่า ตกใจมาก Elsu ฟาร์ม <laughs> เฮ้ยผมอาจจะแพ้ก็ได้นะนี่ ตัวใหม่นะ โอ้โหเดี๋ยว ตายนะเพื่อนโอ้เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งอย่าขอร้องเถอะโอ้โห โอ้สามตัว ตามอะไรตั้งหนาแล้ว โอ้โหแก๊กอีก โอ้โห แวน เจ็บจี๊ดโอ้โหกลับบ้านก็ได้ ปนได้นะเพื่อนเอาไหม เพื่อนไปแล้วเพื่อนตอดอยู่ตอดให้อยู่เพื่อน ยาวๆครับยาวๆฮะยาวๆยาวๆแตกสวยครับ ต่อเพื่อน นิดเดียวโอ้โหนิดเดียวอ่ะ เกือบแล้วถ้ามันไม่ฟิกนะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ฟิกนะแบบ คือได้แน่นอนนะเมื่อกี้ แต่แม่งมันฟิก ไม่ <laughs> เป็นไรอะอย่างน้อยมันก็เสีย flicker ไปแล้ว มีตัวอยู่ เห็นปะวะ เห็นเลย โอ้โหเห็นจริงๆด้วยแหมกำลังส่องเลยว่ามีตัวอื่นหรือเปล่า เฮ้ยแต่เจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า โอ้ยไม่โดนว่ะโดนแก๊กเฉย กลับบ้านก่อนก็ได้แม่ จะดึงไหม <laughs> จะดึงหรือเปล่าโอ้ย โอ้ยวี เฮ้ย เจ็บหนัก เจ็บหนักครับ เดี๋ยวคลิปกลางมาอีกโอ้โหไม่ต้องกลับแล้วบอกละ แม่ ถ้าจะขนาดนี้ออฟเลนก็ลงมาเคลียร์ให้หน่อยก็ได้นะเพื่อน เลือดมีน้อยอ่ะ เดี๋ยวนะ กลับดีปะวะ ไม่กลับแล้วแม่ง เลือดจะเต็มอยู่แล้วแม่ อาโลดีจ้า เจ็บนะเพื่อนมันเจ็บหนักเจ็บหนักเอามันเพื่อน เขาเล่นพลาดนะเมื่อกี้ <laughs> Elsu เขาเล่นพลาดนะแม่ แล้วเขาไม่เดินมาทางนี้นะเรียบร้อยเขารอดแหละถ้าเขาไม่เดินมานะ เขาน่าจะไม่เห็นแล้วมั้ง น่าจะไม่เห็นแหละ <laughs> เดินมาขนาดนั้น <laughs> เจ็บหนักเพื่อนเอาไหมเพื่อน แอคแท็ก ต่อถ้าอยู่ต่อถ้าอยู่เจ็บหนักเฮ้ยขอสักหน่อยเถอะ damage เดี๋ยวไม่มีป่ะ โอ้แต่ตาย่าเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนเห็นบนไหมเพื่อน โอ้โหไฟกันนัวๆยับยับ เจ็บหนักครึ่งหลอดว่ะตาย่าครึ่งหลอดว่ะ ต่อครับ สวย อ้าว Elsu ตายแล้วเหรอ เอาป่าของนู้นตายไวจังไง เฮ้ยโชว์มาหน่อยสิเพื่อน Elsu ป่าน่ะ โชว์ให้เห็นหน่อย แหม อุตส่าห์รอดู เลยนะ Elsu ป่าน่ะอาจจะโหดก็ได้นะรอของอีกสักแป๊บไหม แต่เฮ้ยเข้ามาโอ้โหไม่โดนว่ะ โดนแวนซะงั้น ไม่เป็นไร โอ้โหอันติกู ออกนอกแมปมาเฮ้ย อุ๊ย แม่นจริงๆนะเพราะหนุ่มคนนี้ เพื่อนถอยออกมาก่อนเพื่อน อุ๊ยสตันขัดไม่ได้เหรออ้าว ออกมาก่อนเพื่อนถอยก่อน โอเครอดแล้วโอเค เพื่อนรอด ดีจ้า อ้าว ถ้าหนึ่งคูลดาวพอดีเลยวะ รออันติลงหัวเลยจังหวะเนี้ย เฮ้ย สวยดึงกูโดนด้วยแม่ มันดึงแม่นจังวะเก๊กนะ ดีดีครับโอ๊ยอ้าวเห็นเลย หนูเห็นพี่เหรอน้องหนูเห็นพี่เหรอ <laughs> มันเห็นผมวะแหมโดดเข้าหาเลยนะเมื่อกี้ ตอดไปตอดเรื่อยๆฮะ เฮ้ย ไอ้เน็ต โอ้โหไม่ตายก็บุญละกู ช่วงนี้เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแหม มีปัญหาเยอะมากเลยเน็ต รอดไปเพื่อนโอเครอด เดี๋ยวโอ้โหมึงซิคอมจัด มึงดึงกูโดนได้ไงมึงเห็นกูได้ไงวะอีพอดีเลยพอดีเลยนะเมื่อกี้ดึงปุ๊บโดนปั๊บ เฮ้ยเพื่อน มาช่วยแล้วนี่ไง เขาเรียกว่าลาดเนี่ย <laughs> ไม่ได้เรียกว่าช่วยอุ้ยอ้าว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยแวนน้องไม่กลับเหรอน้องไม่กลับเหรอเน็ตลูกพ่อโอ้ จะร้องไห้ จะร้องไห้แล้วเน็ตกู เน็ตช่วงนี้เป็นอะไรวะนะ ผมไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจจริงๆคือแบบจู่ๆมึงก็คิดจะค้างก็ค้างอ่ะ ก็คืออะไรวะ ขอบึ้มหน่อยนะน้อง มันไม่ตายวะ <laughs> damage จะไม่พอว่ะ แต่อาจจะพอก็ได้ แหม นี้เสือปะจระเข้แล้ว <laughs> ป่าเขาอยู่ไหนนะ ฟาร์มไม่เสร็จเหรอ พี่รอน้องอยู่แล้วเนี่ย เห็นแล้วเห็นกระสุนแวบๆอย่างงี้โอเค เห็นแล้ว เขาอาจจะดักอยู่ก็ได้นะเราอาจจะเดินเข้าไปแล้วอาจจะตายเลยก็ได้นะ ประมาทไม่ได้นะฮะ <laughs> จะสุป่าเลยนะ แต่ก็มันนั่นแหละ นั่นแหละครับ เขาน่าจะเอาฮานะ หรือเขาจะเป็นตัวเปิดเมตาใหม่วะ ใจสุดโอเคได้ dark แล้วขึ้นบ้านเลย อยู่ไหนกันจ๊ะ Elsu อยู่ไหนเอ่ย Elsu ผมไม่โดนว่ะ ล่องหนอยู่ใช่ไหมล่องหนอยู่ใช่ไหมน้อง ครึ่งหลอดครึ่งหลอด โอ้เจ็บหนักเจ็บหนักบึ้มหน่อย ขึ้นบ้านยากว่ะคือไม่กลัวอะไรไม่กลัวใครเลยนะกลัวแก๊กตัวเดียวเลยเนี่ยตัวเนี้ย อันตรายจัดจัดดึงแม่นโคตรๆอ่ะ อย่านะอย่าทำได้ฉันนะ ดีครับผม เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ โดดอะไรน้องโดดอะไรของน้องโดดว่าวเหรอโอ้ แต่กระสุนแม่นอยู่นะ Elsu นายก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แก๊ก ตัวอันตราย คือไม่กลัวใครเลยกลัวแก๊กตัวเดียวจังหวะนี้ จะเอาพี่เลยมาสิ ลูกบอลโอ้ลูกบอลไม่โดนโดนแก๊ก โดนแก๊กแทน แล้วกูจะจบยังไงวะนะ แก๊กมันยังไม่ตายเลยวะ จะจบยังไงวะ จบยากชิบหายเลยนะเพราะว่าทีมนู้นมันมีแก๊กอะ ขอบึ้มก่อนก็แล้วกันเฮ้ยแก๊กเพื่อนเอาแก๊กเอาแก๊กเลยเพื่อนเอาแก๊กก่อน น้องจะไปไหนนะ โอเคครับแก๊กตายแล้วขึ้นบ้านง่ายแล้ว เฮ้ยแต่ป่าเราก็ตายว่ะไม่เป็นไรฮะ ขอหน่อยขอหน่อยโอ้แต่ก็เจ็บ ยิงแม่นจังล่ะ ที่อย่างนี้แล้วแม่นจัดจัด โอเคแตกสองแล้ว กลับก่อนนะผมขอกลับก่อนนะเลือดน้อย เฮ้ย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  เน็ตกูเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตีมังกรต่อนะ โอเคได้มังกรแล้วไปจบบ้านมาเลยเพื่อนไปกัน let's go บนมีไหมจ๊ะเอ้ยบนอะไรอะล่าง แค่คลิปแค่คลิป คลิปจะได้เข้าแล้วก็เราก็จะเข้าไปที่บ้านมันเลย นี่คือแผน โอเค น้องจะบวกกันแล้วเหรอเฮ้ยทีมใจเย็นๆ จะบวกกันแล้วก็ ฝากสักหนึ่งลูกก็แล้วกันนะเฮ้ยได้หนึ่งตัวว่ะโอเคฮะทีมนู้น โอเคละทีมนู้นเขามีฮีโร่น้อยกว่าเราละ ไม่พูดแต่เตียขัด <laughs> เอ้ยเพื่อนเอาแก๊กก็แต่แก๊กกับตัวดีเอาโอลาเข้าไปตาย บึ้มหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับผมดีครับแตกไปหนึ่งแตกไปสองครับดีครับผมอ้าวแตกหมดดีกว่าอ้าวจบ อ่ะ โอ้ my god Elsu ป่าเพื่อนเราขอโทษนะเรา ขอโทษ ขอโทษจริงๆไม่ทันแล้ว ดาวที่5ชื่นใจ โอเคชาร่า MVP ก็สมควรกันนะ อดดู Elsu สุดโหดเลยว่ะ <laughs> เกมจบก่อน <laughs>